เงียบทิ้งนิดนึงแล้วค่อยเปียโนค่อย ลง
หายใจนะ
ใช่ครับ พอจบเพลงเจ้าหญิงก็เข้าเพลงรักเพลงหนึ่งในนั่งเล่นกีตาร์คนเดียว ที่โซฟาครับ
ฉันเชื่อว่าความรักมีจริง ฉันเชื่อว่าความสุขมีตัวตน ฉันเชื่อว่าความรักสร้างคน และความรัก สร้างเธอ
ตรงเนี้ยพอ คือฉันคนนี้ที่มอบความรักให้กับเธอ ปึ้งแล้วเงียบเลยครับเวลาเดินผมไปหน้านานเขาจะออกน่าจะออกมาจากแคทวอล์กข้างหน้า
คนธรรมดาคน นี้ที่
แค่เห็นเวทีก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วอ่ะแต่ว่าก็จะพยายามอย่างดีที่สุด
ทิ้งฉันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว
ให้ให้ส่งไอ้ แซกให้มัน
ก็ก็อ๋อโอเคได้ได้
ลอยขึ้นมาอีกอะครับ
อ๋อจุดซ้ายกับขวา
เปิด
อ๋อ
แล้วพอ นั้นตัวนี้ตึงตึงเสร็จนั้นเปิดอันนี้ปึ้งข้างหน้ากับแม่
อ๋อคือคือ spot แค่เข้าเข้าตามมือแดนพอทำอย่างนี้ตึ้งปุ๊บของแดนเข้า
ตอนนี้จะหยุดตอนนี้จะ ใช่ปึ้งปึ๊บเข้าไปปึ๊บเห็นตรงนั้น
พออันหน้าทีตึ้งก็อันเข้า
เราจะมีบล็อกตรง ตอนแดนอยู่ตรง
นั่งดูนาฬิกา
อยากได้เห็น
center เลยพี่แดนจะยืนอยู่ center
ตอน ตอนแดนอยู่ยืนอยู่ตรง center ผมทิ้งทิ้ง top top ลงให้แล้วกัน
อันเมื่อกี้
อ๋อได้ครับ สรุปว่าสรุปว่าเออบนเหมือนเดิมนะ
โอเคครับผมพี่เองครับโทษทีครับ ตาแก่แล้วครับ
ลองดูทำเดี๋ยวลองดูท่าผมแล้วกัน
ลองดู timing แล้วกันได้ครับ
ฉันลืมตาขึ้นมา ก็เสียงในใจอ่อนล้า นั่งดูนาฬิกา ที่เดินอย่างช้าๆ พยายามเปิดไว้เบา เพื่อเปลี่ยนเรื่องความเหงา และมีน้ำตา ที่คอยเข้าใจเราทำไมกลับเศร้ากว่าเดิม
ผมว่าน้องทำงานหนักมากแล้วน้องมีทีมที่ดี นะครับทีมงานทุกคนสุดยอดมันเขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนผสมที่ลงตัว แต่ที่ที่ผมชอบที่สุดคือน้องทำการบ้านดีมากดีมาก
ถ้าเราอย่างเงี้ยเนี่ย มันเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ แดนอยู่ตรงนั้นเองป่ะ อ่ะไอ้เตี้ยเหรอมัน
วัดเดียวตกใจ
แดนเท่ป่ะเท่ป่ะพี่แดนพี่แดนเท่ป่ะ มันหล่อจริงนะ แดน อุ้ย ได้ป่ะได้ป่ะ นี่พี่ไม่อยาก ผ้าผ้าหมด
อันนี้ผ้าหมด เพลงใหม่ครับ มา เอ่อ verse แรกเรายังไม่ต้องแบบโน้ตเยอะอะฮะลองดู
รักเธอ
ก็อันนี้ไอ้ไอ้ลายพวกนี้โอเคแล้วครับ เราแตงแตงขอแค่
เล่นพีบีด้วยเหรอ
แค่เพิ่มตัวเกาะเกาะเมโลดี้แดนนะครับเป็น โอเคครับ อันนี้ถ้าเป็น
เมื่อในความเป็นจริงฉันยังทำไม่ได้เมื่อเธอยังไม่พร้อมให้ฉันเดินเข้าไปเลยต้องบอกรัก
เต็มเต็มก็พอพี่
ผ่านเพลงเพลงนี้ไป ได้ไหม ได้ยินเสียงของหัวใจ ของฉันบ้างไหม ว่ารักเธอ